ได้มาพบกับลูกค้า Asian Pearl อีกท่านหนึ่งนะคะ ที่บ้านดงเคงค่ะ เป็นผู้ใช้ก็ใช้ต่อเนื่องมา3กล่องแล้วแต่เพิ่งได้พบกันครั้งแรกนะคะ ก็เลยขอสัมภาษณ์หน่อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อนางค่ะ
อ๋อค่ะ ใช้สินค้าตัวนี้มานานยังคะ
ได้3กล่อง
อืมแล้วที่ใช้เนี่ยมีปัญหาสุขภาพอะไร
พอดีว่าเป็นตกขาวอะค่ะตกขาวเยอะมากแล้วก็รักษามาตลอดแล้วทีนี้มันก็ไม่หายขาดสักทีอะค่ะเป็นให้หาย
อืม ค่ะ
แล้ว จะปวดท้องเมนมากเวลาปวดท้องเมนคือไม่อยากทำอะไรเลยนอนอย่างเดียว
อืม
ก็เลยพอกินอันนี้แล้วเออเวลาเป็นเมนก็ไม่ปวดท้อง
อืม
ก็ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ ทำงานทำอะไรได้เวลาเป็นเมนค่ะไม่เหมือนก่อน
เห็นบอกว่ามีคัน
ใช่ค่ะคันช่องคลอด
คันช่องคลอด
ค่ะ
แล้วกินตัวนี้ไปแล้วอาการคันเป็นไงคะ
มันก็หายอะค่ะ
หายเลย
ค่ะ
สุดยอด
แล้วก็ไอ้ตกขาวมันก็แห้งไปเลยมันไม่มี
ตกขาวก็แห้งไปเลยเคยไปรักษาไหมคะเนี่ย
ค่ะ อู้รักษามาตลอดค่ะ3 เดือน4 เดือนเข้าคลินิกที
อ๋อ
เดี๋ยวหมอก็ให้ยานู่นยานี่มายาสอดมั่งยาอะไรมั่งมันก็
ไม่ใช่ไม่หาย
แป๊บเดียวค่ะ หายได้ประมาณสักเดือน2 เดือนเออมันก็เป็นอีกมัน
อืม
ไม่หายถาวร
อืมอันนี้เชื่อใจมั่นใจแล้วใช่ไหมคะพอดีขึ้นนะ 3กล่องแล้ว
ค่ะ 3 กล่องแล้ว
<laughs> ก็ต้องขอบคุณพี่นางมากนะคะที่ให้สัมภาษณ์ในวันนี้เป็นวิทยาทานกับผู้อื่นเนาะจ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะ